สบายดี สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะ ล่าสุดมนุษย์ถ้ำไม่เชื่อครับว่าประเทศไทยมีเมืองใต้ดินเพิ่นว่า ประเทศไทยมีเมืองใต้ดินจริงเหรอ มีจริงไหม หรือว่าโม้หรือเปล่าเนาะ นี่เนาะ ล่าสุดมนุษย์ถ้ำไม่เชื่อว่าประเทศไทยมีเมืองใต้ดินมีหนทางถนนคนเดินที่ใต้ดิน นี่ครับ มีบ่มีบ่มนุษย์ถ้ำนี่ นี่เด้อประเทศไทยเนาะ มีบ่ว่าแต่ใต้ดินเนาะบ่ว่าบนสะพานสูงก็มีเนาะ มีสะพานลอยมีหยังเนาะ เออ เบิ่งเอาเนาะมนุษย์ถ้ำทั้งหลาย นี่นี่คือประเทศไทยเนาะ มีถนนหนทางคนเดินสัญจร นักท่องเที่ยวเต็มเนาะ มนุษย์ถ้ำเบิ่งไว้เด้อ เออ มนุษย์ถ้ำชาวลาวทั้งหลาย สิหาว่าประเทศเพิ่นหลายประเทศเพิ่นพัฒนากว่าประเทศเราอีกเนาะ ไปว่าบ้านบ้านเพิ่นซั้นจั่งซี้เนาะ นี่ลาวเรายังบ่ทันมีคือเพิ่นเดะนี่ นี่คือถนนหนทางนี่เมืองใต้ดินเพิ่นนี่ โอ้ พัฒนามีผู้คนชมเที่ยวหลาย มีสะพงสะพานลอย มีอิหยังต่างต่างตึกใหญ่ การค้าการขายของเขาเนาะ แตกต่างจากบ้านเราอยู่ แตกต่างจากบ้านเราหลายอยู่เนาะ มนุษย์ถ้ำยังบ่เชื่ออยู่เนาะ ยังหาเว้าให้ประเทศเพิ่นอยู่มนุษย์ถ้ำว่า ประเทศไทยยังบ่พัฒนาเท่าประเทศลาวเนาะ ประเทศลาวก็มีอุโมงค์อยู่ อุโมงค์รถไฟ แต่บ่มีอุโมงค์ใต้ดินจั่งซี้ดอกเนาะ เออ นี่แหล้วเนาะมนุษย์ถ้ำทั้งหลายเบิ่งเอา ล่าสุดออกเข้ามาคอมเมนต์มั่วซั่วซี้ซั่วเนาะ หาว่าประเทศเพิ่นบ่พัฒนาจั่งซั้นจั่งซี้ ประเทศไทยเพิ่นพัฒนาหลายแล้วเนาะ การค้าการขายการตีตลาดของเพิ่นพู้น เศรษฐกิจบ้านเพิ่นเนาะพัฒนาหลาย ลาวเราก็ยังก็พัฒนาอยู่แต่ว่าก็ยังยังบ่พัฒนาเท่าเพิ่นเนาะ ถนนหนทาง นี่นี่คือเมืองใต้ดินเพิ่นนี่ ผู้คนลงไปเที่ยวชมเดินหลายพู้น นักท่องเที่ยว บ่ว่าคนไทยคนลาวการสัญจรมีรถไฟใต้ดินก็มีเดะ เออ ลาวเราเดะว่าจั่งใด ประเทศลาวเราก็ยังบ่ทันมีเนาะ มนุษย์ถ้ำเบิ่งไว้ นี่แหละเนาะคือประเทศไทย ก็พัฒนาไปฮอดไสเนาะ ถนนหนทาง การสัญจรอิหยังต่างต่างเนาะ ลาวเรานี่ยังล่มขี้ไงอยู่ก็มีเนาะ เออ ฝากถึงมนุษย์ถ้ำเนาะ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหล้วเนาะมาฝากพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่เนาะประเทศไทย ถนนหนทางเขา มีเมืองบาดาลเมืองใต้ดิน เอ้ย เมืองใต้ดินเนาะบ่แม่นเมืองบาดาล เออ มีใต้อุโมงค์มีสร้างอุโมงค์ใหญ่เนาะ สามารถเดินไปท่องเที่ยวได้เนาะ ประเทศลาวบ่ทันมีเด้อมนุษย์ถ้ำเด้อ นี่แหละเนาะประเทศไทย บ้านเมืองเขาพัฒนาเบิดแล้วเนาะ มีแต่พวกเจ้าหั้นแหละเนาะ หาแต่ว่าประเทศเพิ่น เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ฝากถึงมนุษย์ถ้ำทั้งหลายเนาะ ให้เบิ่งความเจริญบ้านเพิ่นเนาะ นี่ล่ะสิสมเทียบหลายกับประเทศลาวเราหั้น ประเทศลาวเรายังบ่ทันได้พัฒนาเท่าเพิ่นหรอก เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวบิ๊กขอลาไปก่อนเด้อ มนุษย์ถ้ำเด้อ สบายดี